สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีเมนูแนะนำนะคะ นั่นก็คือด้วงสาคูค่ะ ซึ่งเขาบอกมีโภชนาการสูงมากๆนะคะ มีทั้งโปรตีนนะคะ แร่ธาตุนะคะ ซึ่งเขาว่าสูงกว่าน้ำมันปลาอีกด้วยนะคะ ว้าว ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องทดลองก่อนนะคะ ซึ่งรสชาตินะคะก็จะออกมันๆนะคะกรอบนะคะก็
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองนะคะให้เด็กๆนะคะลองทานดูนะคะ
อร่อยค่ะเดี๋ยวเราไปลองให้เพื่อนๆลองชิมกันดูนะคะ
หนูไม่เอาอ่ะ
ลองชิมลองชิม
ไม่ใช่หมูสับ ไม่ใช่กิน
อาปาก
อยาก
อาปาก แน่แน่
เหมือนขนมเลยอ่ะ
อร่อยป่ะ
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
กินแล้วโถกินเลยนะก็ไม่รู้อ่ะ ชื่ออะไร เยี่ยม
อร่อยอร่อยอร่อย
มันเลยเหมือนถั่วครับ